สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่เจ็ดสองนะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายปู่เจ็ดสองงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาเบิ่งมาฟังนำกันนะคะว่าปู่เจ็ดสองจะเน้นจะย้ำให้ตัวใด หรือว่าปู่จะฝันดีบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม มารับชมรับฟังไปนำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นะเอานะครับ
เจริญพรเจริญพร โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายไกลมือมาแล้วปู นะครับ
โอเค
มาฟังตัวเน้นน้ำปูความแล้วปูหมดเนี่ยอืม โอ้ อันนี้ท่านผู้ชม สามตัวพอมาปูบัดเนี่ย
เนี่ย
ปาดอืม เขียนเขียนเลยพี่น้อง
นี่เลยวิ่งเอาสองตัวนี่
ครับ
มันจะสีหน่อยลงสามกับสี่
สามกับสี่
แมน
นะครับ
นี่ตัวใส่ใส่รถ
วิ่งสามกับสี่เลยปูวาท่านผู้ชมอืม
นี่นี่ นี่สองตัวนี่
ครับ
พอแล้ว
สามศูนย์สี่ศูนย์
แมน
มาตรงเลขเบ้าเท่าจุดทูบได้เมื่อคืนนี้เด้ท่านผู้ชมจุดทูบได้หาศูนย์สี่ นะครับโอ้หาศูนย์ อันนี้ อันนี้คัดมาจากสูตรใดปู
ก็แมนเบิ้ลละสองส่วนนะจับไว้กับนะนี่เลย
สองสูตร อ่า
นี่นี่ว่าเรียน
เลขไม่มีที่ไป
แมน
ครับสูตรไม่มีที่ไป
กับสูตรอันจับร้อยเห็นวะอืมมันก็มีหานี่ศูนย์กับส้นกันเด้ศูนย์กับเก้าศูนย์กับเก้าส่วน
จับร้อยครับ ครับปู ครับ
อืม
อืม
ศูนย์กับเก้ามันส้นนี่เฮาสองตัวที่ส้นกันมาใส่นะ
ครับ
นั่นแหละ
อืม
เรียกอะสามสี่ห้านี่สามสี่ห้านี่
ครับปู
นั่นแหละ มาจากนี้แหละ
อืม เอามาจากนี่เราปู
แม่นมาจากสูตรสองสูตรนี่แม่นแม่นแม่นบ่เลยเลยนี่
สูตรไม่มีที่ไปเก้าศูนย์หนึ่ง
แม่น
อ่าประกบสองสามสี่
แม่น
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่
แม่น
ศูนย์สามศูนย์สี่ก็ถือว่า ตัวที่จับไปผุนเล่นมาปู
แม่นมันก็ออกจากนี้เบิดเออ
สูตรจับร้อยสามสี่ห้าประกบแปดเก้าศูนย์
แม่นมันก็ออกจากนี้
ก็จะได้สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์
แม่น
ตรงกันอยู่ตัวนี้ปู
แม่นนั่นแหละเฮาแค่ตรงตัวตรงนะไปจับเด่นนะ
อืม ครับ
แต่ตัวพิเศษมันก็นี่แปดสามนะ
อืม
ตัวมักพิเศษนี่แปดสามเก้าห้ามกันอยู่นี้อืม
ครับ ครับ
จะจับจับนอกสูตรนะที่บ่ตรงกันนะที่บ่ตรงนะ
อืม ครับปู
จะตรงกันมันก็มี แค่นี้มีสี่คู่
มีสี่คู่
แม่น
สามศูนย์สี่ศูนย์
เก้าสามเก้าสี่
เก้าสามเก้าสี่
แม่น
ครับผม
ซุมนี้มันก็คนละสูตร
อืม
อันนี้สูตร
ครับ
บ่ตรงกันนะตาอยู่ในสูตร
ครับผม
สองสูตรนะ
อืม
แปดสามเก้าห้า
อันนี้ อันนี้บนล่างหมอปู
แม่นบนล่างทุกทุกตัวนี้
สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
อืม แม่น
อันนี้แปดสาม
แม่น
จับมากันมาปูหรือจังได
บ่ได้จับกันแล้วมันก็ในสูตรเฮานี่ มันสิมีสูตรหนึ่งสูตรไปหนึ่งไปบนแม่นเอ
นี่ไม่มาปูอันนี้อันนี้คือเป็นสามแปดนี่
อเออคือคือออกจากสูตร
สามแปด
อืม
กันแปดสาม
แม่นเก้า
กับเก้าห้า
แม่น
ครับผม
เรียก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 มักมักนะ
อืม
เก้าสองประเด็นบ่ค่ะปู่เขาไปจับให้
เล่น
นี่ก็สองใช่ป่ะมันเออนี่ก็สองกับมีมันก็บ่อันนี้มันอยู่ห่างพอไหม
ครับ
เออแต่มามามา
อืม
อืม
ก่อสาม
ค่ะ
แต่เนี่ยก็บ่ ต้องใช่
เดี๋ยวปู เอฟ ซี ท่านผู้ชมครับถ้าชอบสูตรไม่มีที่ไปพี่น้องเก้าศูนย์หนึ่งนะครับประกบสอง
อืม แม่น
สาม สี่ก็จะได้เก้าชุด
แม่น
เก้าคู่นะครับแล้วก็สูตรจอบร้อยสาม สี่ ห้าประกบ แปด เก้า ศูนย์ชนกันที่เก้ากับศูนย์พี่น้อง
คือสูตร
สูตรนี้ก็จะได้เก้าคู่สูตรนี้ก็จะได้เก้าคู่ นะครับแต่ว่า
ถ้าถ้าเอาเก้าคู่ยังบ่หลุดจักจักจักตัวเด้
ถ้าเก้าคู่บหลุด
แม่นแต่ผ่านมายังยังยังบ่หลุดถ้าเก้าคู่สมมุติว่าเราเอาสี่คู่
ครึ่งหมด ครับ ครับปู
แม่น <laughs> แต่ชุดเต็มบ่หลุดจักเที่ย
อืม อ่า
เออนั่นแหละแต่
ค่ะปู่
อืม
เนี่ยเนี่ยสูตรนี้มันเข้าบนล่าง
ครับผม
เออ
อืม
สูตรจะร้อยนี่เข้าบนล่าง
สูตรจอบร้อยนี่ครับบนล่าง
แม่น
เอาทางงวดนี้ก็จะเป็นสามแปด
หาหกงวดบ่หลุด
สามเก้า สามศูนย์
แม่น
สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์
แม่น
ปูวานเน้นสูตรนี้ได้พี่น้องเด้อเก้าคู่จะบหลุดมาได้บนล่าง
แม่น
เก้าคู่ อ่า อืม
ถ้าสูตรนี้ก็บ่รู้คือกันเก้าคู่นี่
ครับ งวดที่แล้วนี่สูตรสูตรเอไม่มีที่ไปกับบหลุดที่ปัว
สูตรนี้มัน อันแล้วมันมาเก้าสี่
เขาซีเก้าอยู่เด้
แม่นเก้าสี่ตัวตัวที่เฮาเฮาบ่เอาสัตว์จับเต็มมา
อ่า ครับ
นั่นแหละ
อืม อืม
วิธีไป
เอาโค้งสุดท้าย อันนี้เดี๋ยวปัวมาได้ใส่
นี่เด้เฮาก็จับหลักร้อยใส่ให้อืม
อ่า
คือเรียก
ครับ
เลขเดียวนี่เหลือ เน้นๆเหลือสองคู่เด้อ
ครับ
นี่เดี๋ยววงกลมเลย
วงกลมเลยนี่
เหลือสองคู่
นี่
ตรงนั้นบ่ต้องเล่น
อ่า
<laughs> มันหลายคน
<laughs> ถ้าผู้ใดมักมักซีคู่ก็จะเป็น
เออ
ไอ
เออ
สามศูนย์สี่ศูนย์เก้าสามเก้าสี่นัมปัว
เออเออที่ตรงกัน
ที่ตรงกันคือสี่คู่นี่
แม่น
นะครับ
อืม
ห้าศูนย์เก้าห้าแปดสามนี่ก็เป็นตัวร่องนะพี่น้องเด้อ
แม่น
แต่ว่าฐานฐานเน้นสี่คู่ตรงกันก็คือสี่คู่นี่
มันบ่ชน แม่น
สี่คู่ที่ตรงกันสองสูตร
แม่น
สามศูนย์สี่ศูนย์เก้าสามเก้าสี่พี่น้องที่ตรงกันสองสูตร สูตรไม่มีที่ไปกับสูตรจอบไลท์ตรงกันสี่คู่ อืม
เพราะว่าเลขเลขเก่านี่มันอืดนะ
ครับ
อืดจังหยังเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่ง
อื่นได้อื่นได้ปู
มัน มันเด่นส้นดับมา
ครับ
คือจะเบิ่งนะ อ่ะเบิ่งวิธีวิธีวิเคราะห์
ครับ
<coughs> เบิ่งพอเป็นแนวทาง
ครับ
ย่อมๆเลขนี่ถ้ามันตรงกันนี่ถ้ามาหนึ่งสองสามสามตัวนี่
ครับ
งวดรุ่นมันจะบ่มา
ครับ
อืม
มาก็มาหน่อยนะส่วนหน่อยเออ
ตัวใดปูตรงตัวใดตรงกันสามตัว
หนึ่งสองสามแล้วเก้าเก้ามาสามตัวได้เนี่ย
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวที่เบิ่งได้เลขที่
อืม
ตรงกันอันนี้สี่สามตัวมาเนี่ย
ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
งวดงวดงวดจะมันสี่บ่มาดิแมน
บ่มีซีอืม ครับผม
เอาหลักสิบหลักหน่วยท่านเออ หลักสิบหลักหน่วยนี่
อืม ครับ
แต่ว่าต่อไปนะเดี๋ยวนี่สามมาเนี่ย
ครับ
สามสามตัวเออ งวดต่อมานี่
บ่มีสาม
บ่มีสาม
อืม
มากับใกล้ๆละ <laughs> มันมาสี
อืมครับ
<laughs> มันบ่มันบ่ไกลเออ
อืม
ครับ
แต่มันบ่มา
ค่ะ
อืม
อืม เดี๋ยวมันจะมี อันนี้สี่บ่บ่ถึง นี่ห้าก็บ่ถึง นี่สามบ่ถึง นี่หนึ่งเออ
ครับ
หนึ่งหนึ่งมาสามตัว
ครับ
งวดรุ่นมามาศูนย์เห็นปะบ่มีหนึ่งกับตัวเลยื
อ ม
อืมค่ะปู่
งวดจะมาเนี่ย
อืม
ถ้าเลขที่มาตรงกันเนี่ยมันมันมันบ่อยากมาถ้าจะมาสามตัวเนี่ย
เอา งวดนี้เก้าสามตัวงวดที่ผ่านมา จะมีเก่าบ่ละปูงวดนี้
มาเอือด อะไร ก็คือ
<laughs> ปูก็คิดไว้เด้
มัน
เออ
มันก็เป็นเด่นอยู่เป็นเลขสูตรเด่นแต่ว่าถ้ามันได้มาแล้ว
ครับ
โอกาสมันมันมายากอะนะ
มายากแต่มาสามตัวแล้วมาปู
แม่น
อืม
มันหลายฮอดปีหกสี่ไปเด้
ครับ อืม
นั่นแหละ
อืม เอาแล้วชุดนี้เป็นชุดเน้นบ่ปูให้ให้วิ่งวิ่งสามกับสี่
เดี๋ยวนี้เรียกเรียกอัน นี่เหลือนี่แหม่เหลือเหลือชุดเดียวแล้วนี่เลขสามตัวนี่ชุดเดียว
ครับ สามตัวหกสามศูนย์เม็ดเดียวกับ
อืมศูนย์สี่ศูนย์นี่
กับสี่ศูนย์
เออ
อ่า
คือสามศูนย์สี่ศูนย์สองตัวนี่เหลือสองตัวเรียกนะ
ท่านผู้ชม โค้งสุดท้าย
ถ้าเก้ามานี่ <laughs> ถ้าเก้ามาก็เป็นบักหกสี่หรอ
อ่า
เออนี่หกสามหกสี่มันมาเนี่ยเปลี่ยนเป็นกำหัวเลยเนี่ย
เอาถ้าเกาจังไหนปูคือว่าถ้าเกามากคือกลับหัว
เออ บ่มันมันมายากเออ
มันมายากคือจะเป็นหก
มันจะเป็นหกเลยไปเลยนะนั่นแหละแม่น
เป็นหก อืม
มามาได้แต่เก้านั่น
ปูว่าเก้ามายากเลยพี่น้องได้แต่ว่าก็จับให้อยู่
แม่นแต่ตามมาได้มันมันมันสูตรมันมีสูตรอยู่แต่ว่ามันนั่นโอกาสมัน
มาได้มาได้ อืม
น้อยนะ
ฝันดีปะปูงวดเนี่ย
<laughs> ฝันก็ ฝันเห็นปู่สุราอันศิลาบ่ นั่นล่ะหลวงปู่ศิลา
อืม ครับ
บ่ได้คิดนำเพิ่นเด้อันนี้คือฝันเห็นเพิ่นนะ
ครับ ฝันเห็นเพิ่น
แม่นเห็นเห็นภายในหลายอยู่
อื ม
ย่างลงมาคือคือลงมาจากในจอหนังนี่ล่ะ
ครับผม
<laughs> โอ้ยคือฝันแปลกแท้ว่าซั่นเอาอิหยังเอาฝ่ายผู้แกนหยังล่ะมาให้มาแจกนะ
อื ม เอาท่านผู้ชมนะครับ ปูวัดถ้านะครับงวดนี้เด่นวิ่งสามกับสี่นะครับ เด่นสามกับสี่อันนี้สองสูตรปูจับมาให้แล้วนะครับ สูตรไม่มีที่ไปกับสูตรจอบไหลปูจับมาให้เหลือ
คือ คือเนี่ยก็นี่ มีสี่คู่นี่
สี่คู่
ที่ตรงกัน
สามศูนย์สี่ศูนย์
ในสูตรนะ อืม
เก้าสามเก้าสี่เป็นสี่คู่ที่เน้นนะครับสองสูตรสองสูตรที่ตรงกัน
แม่น แต่เดี๋ยวนี้ก็เก้าเอือดก็เหลือสองคู่นี่อืม
อ่า
พ่อใหญ่ธเนศบ่ได้อยู่นำยายโทรเอาของหัวซาใส่ของพ่อใหญ่
<laughs>
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆมือนะพอนะเดี๋ยวใกล้ๆมือจะมาอีกอยู่อ่าครับผม ห้าศูนย์เก้าห้าแปดสามนี่ตัวร่องพี่น้อง อันนี้สองสูตร แล้วก็ชุดนี้ นะครับปูจับสาสามตัวหลักร้อยคือหก หกสามศูนย์นะครับแล้วก็สี่ศูนย์กันในชุดนี้แหละครับ ปูวงให้สองตัวโค้งสุดท้ายเน้นให้สองคู่สามศูนย์สี่ศูนย์พี่น้อง ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้บ่ดังหรอก
นี่แหละครับ แม่นเลขบ่ดัง
นะครับหรือชุดนี้ก็ หกสามศูนย์เก้าห้ากับศูนย์ห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมีแค่นี้ เพราะว่าเก้าห้าก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็อยู่นี่แล้วสามศูนย์ก็อยู่นี่แล้วสามตัวคือหกสามศูนย์แคปหน้าจอท่านผู้ชมเอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
แม่น ถ้ากินก้อนก็คือหกศูนย์นั่นแหละ <laughs> ตัวเก่า
หกศูนย์จะมาอีกบ่ปู
มันน่ะ
ตัวเก่าติปู
แม่นเออ
เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
สาธุค่ะคอยได้โชคได้มาน้ำปูเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ